เนี่ยจะมีผลต่อในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับในเรื่องของช่อม่วงนี้พวกนี้ร่วงหลุดหมดนะครับทำให้ดอกที่มันจะออกเนี่ยนะครับก็จะร่วงลงมานะครับ
อืม อ๋อแม่คะนิ้งเลยเนี่ยปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
แล้วมันมีความชื้นอีกอย่างจะเกิดเชื้อราใช่น้ำค้างแข็งนะครับ ก็อย่างโอ้จะเป็นคนกรุงเทพก็จะไปเขาเรียกว่าตื่นตระหนกตกใจถ่ายรูปน้ำค้างแข็งออกเป็นโขงเป็นข่าวขึ้นมา
อืม ใช่
ฝากแล้วนะครับ
ไฟล์วาตภัยอีกรอบครับโหลดไม่ได้ครับเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวส่งให้นะครับแต่ขอบคุณมากครับที่แจ้งปัญหาอุปสรรคมาเดี๋ยวให้ในส่วนของตัว
เดี๋ยวส่งให้นะคะ เขียนได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรา
แอดมินนะครับ
จัดการให้
ทีมงาน100กว่าชีวิตเดี๋ยวเขาแก้ปัญหาให้นะครับ นะครับ
แอดมินเรามีอยู่3 คนนะ
100กว่าชีวิต
100 กว่าชีวิตเลยเหรอ
ได้ ต่อไปครับหน้าต่อไป นะครับ เรามาดูในส่วนของ เขาเรียกว่า อุณหภูมิความหนาวแบ่งออกไปอีกครับหวานเจี๊ยบ
อืม
แบ่งเป็นอากาศเย็น
เย็น
อากาศหนาวอากาศหนาวจัดโดยมีข้อจำกัด
หนาว หนาวจัด
ในเรื่องของเขาเรียกอุณหภูมิมาจับนะครับอุณหภูมิมาจับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเนื้อหาเชิงวิชาการ
อืม
นะครับบางคนเรียกว่าอากาศเย็นมันน่าจะมีอุณหภูมิช่วงอากาศที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับเราก็เห็นว่าตั้งแต่16องศาถึง229องศาเซลเซียสนะครับอากาศเย็นนะอากาศเย็น
อืม นี่ คุณครูไปทำรายงานได้เลยนะ ในลักษณะของ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเนื้อหา
ภัยประจำถิ่นของคุณครูที่สอนอยู่นะแล้วก็